เวลาเราพูดถึงการปฏิบัติธรรม เราต้องเข้าใจหัวใจของมัน การปฏิบัติธรรมนั้นคือชีวิต คือความเป็นทั้งหมดของชีวิตนี้ เวลาเราพูดว่าการปฏิบัติธรรมนั้นคือการเรียนรู้ รู้จักชีวิตนี้ รู้กาย รู้จิตนี้ หรือเฝ้าดูมัน คำศัพท์หลากหลายรูปแบบ ที่เราเคยได้ยินมา แล้วเราก็เอาไปทำผิด เราทุกคนเอาไปทำผิดได้ เพราะเราไม่เข้าใจ หัวใจ เมื่อเราทำผิด เช่น เราพยายาม ก็จะมีคำสอนบอกว่า ไม่ต้องพยายาม เราทำอะไรเข้าไป ก็เป็นเรื่องของตัวเรา เพราะนั้นมีคำสอนถัดมาว่าไม่ต้องทำอะไร แต่ไม่ว่าจะมีกี่คำสอน เราก็ยังทำผิดได้อยู่ดี เราสามารถทำผิดได้ ในทุกรูปแบบของคำสอน เราเคยสงสัยไหมว่าเพราะอะไร ทำไม มีคำสอนว่า มันมีเราในการปฏิบัติธรรม มันจึงผิด มันต้องไม่มีเรา แล้วเรา ก็เลยพยายามจะไม่มีเรา เห็นไหมว่าเราสามารถจะทำผิดได้ในทุกๆคำสอน ไม่ว่าคำสอนไหนก็ตามในโลกใบนี้ เพราะเราไม่เข้าใจหัวใจ แล้วหัวใจคืออะไร กระบวนการทั้งหมดที่เราเรียกว่าวิธีปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องนั้น มันเกิดจากหัวใจ ที่เราเข้าใจว่า มันคือหน้าที่ของ ทั้งหมดของชีวิตนี้ ผมบอกหน้าที่ของทั้งหมดของชีวิตนี้ที่เกิดมาแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าเป็นหน้าที่ของเรา ตัวชีวิตนี้ มันมีธรรมชาติ ที่เป็นกระบวนการของสิ่งที่เรียกว่าวิธีปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง อยู่แล้ว เราสามารถเข้าใจหัวใจอันนี้ได้ไหม ว่ามันไม่ใช่เราคนหนึ่ง ที่จะเฝ้าดูเรียนรู้ ทำทุกอย่างที่เหมือน คนที่มีอีกหัวใจหนึ่งทำ เราทำได้เหมือนกันแต่มันต่างกันที่หัวใจนี้ หัวใจหนึ่งนั้นเต็มไปด้วยความ ที่ต้องทำสิ่งที่เรียกว่า วิธีปฏิบัติธรรม เพื่อจะ ได้อะไรบางอย่าง หรือด้วย คำสั่งสอนหรือความเข้าใจว่าทำสิ่งนี้มันดีต่อชีวิตเรา แต่สิ่งที่ผมเข้าใจในการปฏิบัติธรรมตั้งแต่ วันแรกที่ผม เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมคืออะไร ทำไมเราต้องปฏิบัติธรรม ผมซาบซึ้งเข้าไปใน หัวใจของผมว่า มันไม่ใช่เรื่องใหม่ และผมเคยพูดว่า ผมเข้าใจว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เรามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้ มันไม่ได้หมายความว่า ผมจะทำมันเพื่อผมจะได้อะไร แต่ผม รู้จักมันอย่างแท้จริงว่านี่คือชีวิต ชีวิตต้องดำเนินไปอย่างนี้ นี่คือกระบวนการของชีวิตที่แท้จริง เหมือนผมกำลังได้ใช้ชีวิตจริงๆ ที่ผ่านมาผมใช้ชีวิตอยู่ในความคิด อยู่กับความเชื่อ อยู่กับการชี้นำของสังคม ความเชื่อของคนรอบข้าง ความเชื่อของเพื่อน ความเชื่อของ โลกนี้ นึกออกไหม หรือเราทุกคน ไม่ควรจะมาปฏิบัติธรรมด้วยหัวใจที่เราอกหักจากโลกนี้ แล้วเราพยายามจะหาสิ่งหนึ่งที่ดีกว่า แต่เราต้องมีหัวใจว่ามัน ว่ามันคือชีวิต ชีวิตที่แท้จริง คือกระบวนการทั้งหมดที่เราเรียกว่า วิธีปฏิบัติธรรมหรือการปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ตามที่เราเชื่อว่าดี นึกออกไหมเราเชื่อว่าดีสำหรับผมมันไม่ใช่คำว่าดี มันคือชีวิต ชีวิตมันเป็นแบบนี้ ชีวิตจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ ชีวิตก่อนหน้านี้เหมือนผมกำลัง กำลังกินข้าวแต่ข้าวนั้นไม่ใช่ข้าวจริงๆมันเป็นพลาสติกเฉยๆ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การ ที่เราคิดว่าเรากำลังแสวงหาวิธีปฏิบัติธรรม หรือพยายามจะทำให้ถูก หรือเราจะได้อะไรหรือชีวิตเราจะดีกว่านี้ มันไม่มีเรื่องแบบนั้นในชีวิตผม และมันไม่ควรจะมีแบบนั้นในชีวิตของเราทุกคน เราแค่ควรจะเข้าใจว่า ชีวิตที่แท้จริงคืออะไร เราใช้ชีวิตนั้น เราแค่ใช้ชีวิตนั้นเฉยๆ เราไม่ต้องการที่จะเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ เราไม่ได้ต้องการจะเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาคนอื่น เราแค่ต้องการรู้จักชีวิตจริงๆได้ใช้ชีวิตจริงๆได้กินข้าวจริงๆแค่นั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้น หัวใจสำคัญที่สุด ที่เราแต่ละคน จะต้องถามตัวเอง หรือต้องทำความเข้าใจซะก่อนก็คือว่า เราพร้อมที่จะใช้ชีวิตจริงๆหรือยัง เราพร้อมจะเข้าใจ ว่าชีวิตจริงๆนั้นคืออะไรแล้วหรือยัง หรือเราแค่จะทำ สิ่งที่เรียกว่าวิธีปฏิบัติธรรม เพื่อเราจะทุกข์น้อยลง หรือเพื่อเราจะหลุดพ้น หรือเพื่อเรา จะได้อะไรบางอย่าง กระบวนการ คนละหัวใจนี้ ให้ผลต่างกันอย่างสิ้นเชิง เราอาจจะทำสิ่งที่เรียกว่าวิธีปฏิบัติธรรมเหมือนเหมือนกัน แต่เราอยู่คนละหัวใจ เราอาจจะเฝ้าดูเหมือนกัน เราอาจจะกำลังรู้อยู่เหมือนกัน เราอาจจะกำลังรู้อยู่ เรียนรู้ทุกอย่างว่ามันเป็นทุกข์ มันไม่เที่ยง มันเป็นอนัตตา เราคือคนที่อยู่ในน้ำ เราไม่ใช่คนที่อยู่บนฝั่ง เราอยู่คนละที่ อยู่คนละที่กัน เพราะเมื่อผมบอกว่าเราอยู่คนละที่ เราอยู่บนฝั่งกับอยู่ในน้ำ เราจินตนาการอะไรต่อ อ๋อ การอยู่บนฝั่งคือเป็นจิตที่มีสมาธิ ผมไม่ได้พูดแบบนั้น จิตที่มีสมาธินั้นเป็นส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่ใหญ่กว่านั้นคือหัวใจที่ผมบอก หัวใจนั้นต่างหาก เราได้มันมาหรือยัง แล้วชีวิตจริงๆคืออะไร คำว่าใช้ชีวิตจริงๆคืออะไร คือชีวิตที่ไม่อยู่ภายใต้ความครอบงำของไอเดียใดๆทั้งสิ้น แล้วจะเหลือชีวิตจริงๆ ชีวิตจริงๆล้วนๆ แล้วถ้าชีวิตจริงๆล้วนๆนั้นปรากฏออกมาแล้ว มันต้องมี ความพยายามใดๆที่จะเรียนรู้มันไหม มันเหมือนของคว่ำนั้นถูกหงายขึ้นมาแล้ว มันก็เห็นกันจะๆอยู่อย่างนั้นแหละ จะไม่เห็นก็ไม่ได้ เพราะกระบวนการทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นเอง แค่เรามีความเห็นที่ถูกต้องคือมีความเข้าใจว่า ว่าการปฏิบัติธรรมคืออะไร เข้าใจที่ผมบอกให้ได้ มันคือชีวิต มันคือทั้งหมดของชีวิต เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เราเกิดมาเป็นอย่างนี้ การเกิดมานั้นคือธรรมะ ทั้งหมดของการเกิดมาและการเป็นอยู่นั้นคือการปฏิบัติธรรม เราแค่ไม่ใช้มันเฉยๆ ทั้งหมดของชีวิตเราคือใช้ความคิด เราไม่ได้ใช้ชีวิต เราลืมชีวิต เราไม่มีหัวใจอันนั้น แล้วเราวันๆโฟกัสแต่อะไร วันนี้ฟุ้งซ่านจังเลย จิตไม่มีสมาธิ ไปนั่งทำสมถะซะหน่อย อ๋อจิตดีแล้วสบายแล้ว จิตว่างแล้ว วันนี้ปฏิบัติดี ชีวิตเราอยู่กับเรื่องเล็กๆตลอดเวลา เราสนใจแต่เรื่องเล็กๆตลอดเวลา พอเรามีปัญหา ในเรื่องแบบนี้ เราจะเจอคำสอนที่มากขึ้นว่า ให้เห็นมันเป็นอย่างนี้ มันฟุ้งซ่านก็เป็นอย่างนี้ มันสงบก็เป็นอย่างนี้ แค่นั้น แล้วพอเราเห็นเป็นอย่างนี้ไม่ได้เรารู้สึกว่าโอ้แย่แล้วปฏิบัติไม่ถูก จะทำยังไงถึงจะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ เราไปอยู่ในวิธีปฏิบัติตลอดเวลาที่ถูก เราไม่เคยเห็นว่ามันเห็นว่าเป็นอย่างนี้ไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้ไง ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นกระบวนการของชีวิตที่แท้จริงนั้น เป็นเหมือนเกาเหลามันมีทุกอย่าง มันมีทุกอย่างในนั้น บางอย่างเราก็ชอบ บางอย่างเราก็ไม่ชอบ และโดยธรรมชาติ ของชีวิตนั้น ไม่ต้องการทุกข์ มันจะเรียนรู้ มันจะเรียนรู้จะอยู่กับความชอบยังไง อยู่กับความไม่ชอบยังไง ชีวิตนี้ไม่ได้โง่ ถ้ามันโง่มันอยู่ไม่ถึงวันนี้หรอก เราแค่ไว้ใจธรรมชาติของชีวิตนี้ไหม เราไว้ใจกระบวนการของธรรมชาติไหม หรือเราไว้ใจตัวเอง ถ้าเราไว้ใจธรรมชาติ เราจะพบกับความที่เราบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไว้ใจธรรมชาติ ธรรมชาติจะเลือกทุกอย่างให้เรา สังเกตไหมว่าทุกครั้งที่เราเลือก เราสับสน เราสงสัย เอาอันไหนดีวะ แบบไหนดี วิธีไหนดี แล้วเราใช้วิธีนั้นในชีวิตของเราตั้งแต่เกิด เราถึงสับสนมาถึงวันนี้ เพราะเราไว้ใจตัวเอง เราไม่ไว้ใจธรรมชาติ เมื่อเราไม่เคยไว้ใจธรรมชาติ เราจึงไม่สามารถไว้ใจธรรมชาติที่สูงสุดอันหนึ่งคือธรรมชาติรู้ เราจะรู้เอง นิสัยเราเป็นแบบนั้น Self Center กูเก่งที่สุด การเลือกที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา คือการเลือกว่าจะใช้ชีวิต ที่อยู่ในโลกของมายาต่อไป หรือจะใช้ชีวิตจริงๆ นี่คือสิ่งที่ผมต้องเลือกในชีวิตผม และผมเลือกได้ ไม่ใช่ว่าผมเชื่อใคร แต่เพราะผมเข้าใจ ว่าหัวใจของชีวิตนี้คืออะไร ผมเข้าใจมันจริงๆ ผมไม่ได้ออกจากโลกนี้มาเพื่อมาปฏิบัติธรรม ผมออกมาใช้ชีวิต ถ้าเราทุกคนเข้าใจได้ตามนี้ที่ผมบอก ชีวิตเรา จะเป็นการปฏิบัติธรรม มันจะเป็นโดยอัตโนมัติ มันคือธรรมชาติสูงสุดของชีวิตนี้ เราหนีมันไม่ได้